สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Andaman TV.com รายการนี้สำหรับคนภูเก็ต ช่วงเทศกาลปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน หรือช่วงตรุษจีน หลายท่านคงจะได้หยุดงานเพื่อร่วมพบปะญาติพี่น้อง และไหว้บรรพบุรุษร่วมกับครอบครัวอย่างชื่นมื่น แต่เราเองยังคงมีหน้าที่ติดตามประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้น และนำมาฝากทุกๆท่าน ในวันนี้เราได้ติดตามปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยความไม่เข้าใจของนักท่องเที่ยวที่มีต่อการจัดระเบียบชายหาด จนทำให้กลายเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงอย่างมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามได้ในช่วงรายงานพิเศษประจำสัปดาห์ นี่เป็นภาพวิดีโอคลิปที่ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ซึ่งระบุว่าภาพดังกล่าว เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กระทู้ห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยววางร่มเตียงชายหาด ตามนโยบายจัดระเบียบ จนทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความไม่พอใจ ถึงกับลั่นวาจาจะไม่กลับมาเที่ยวภูเก็ตอีก ก่อนที่จะตามมาด้วยภาพอีกชุดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกว่าร้อยคน บุกสภ.กำมะลา ทวงถามสิทธิการวางเตียงชายหาด จนเจ้าหน้าที่ต้องยอมให้วางชั่วคราวเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา จากทั้งสองเหตุการณ์ทำให้มีเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการชายหาดว่า การห้ามปักร่มเตียงหรือวางร่มเตียงชายหาดตามนโยบายจัดระเบียบชายหาดของจังหวัด จะส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลดลง เนื่องจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังคงต้องการความสะดวกสบาย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวสูงอายุ ที่ไม่สะดวกจะนอนบนเบาะบางๆที่จัดไว้ให้
Touriste, euh, fini Thaïlande, hein. No change, no chance, pas changer le, le système, problème pour la police, pour le, le touriste, pour moi. Moi, septante ans, euh, non, no baby, impossible, coucher par terre,
Mm.
voilà.
I like Thailand, it's wonderful. No, this year have a big problem for seats. Papa is renta, too old, not can sit, have problem for this one, no good for me. Thailand, I love you, aber Thailand, no, I love you, old man. Yes, this is my problem this year, and every day come back here, and when next year not is better, looking in, in the world.
นายพลัดจันทรโภคินประธานชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า ขณะนี้มีนักท่องเที่ยวซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเข้ามาบอกเล่าถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่เจ้าหน้าที่เข้ามาห้ามไม่ให้มีการวางเตียงชายหาด ทั้งที่พยายามขอร้องด้วยเหตุผลเรื่องสุขภาพเพราะมีอายุมากแล้วไม่สามารถนอนบนพื้นทรายได้เช่นปกติ แต่เจ้าหน้าที่ระบุว่าเป็นคำสั่งใหม่ของทางจังหวัดทำให้ทุกรายเอ่ยปากจะไม่กลับมาท่องเที่ยวภูเก็ตอีกเพราะไม่ได้รับความสะดวกสบายตนจึงอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมีการทบทวนมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาไม่ให้การท่องเที่ยวได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้
เยอะมากครับ เยอะมาก ท่านถามได้ ถามนักท่องเที่ยวทุกคนเลย เขาไม่พอใจแล้วทุกคนก็บอกเขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว แล้วณวันนี้เขาบอกเขาพร้อมที่จะมูฟ เมื่อวานนะผมจะให้งั้นนะ เมื่อวานผมพบด้วยเหตุการณ์ตัวเองที่หน้าเกตแลนด์ เพิ่งเดินทางมาถึงเลย เอาเตียงลงมาเจ็ดแปดคนน่ะ เดินลงมามาถึงวาง ตำรวจมาเก็บ พอเก็บเสร็จปั๊บเขาเช็คเอาท์ออกเลยครับ เขาบอกเขาไม่อยู่แล้ว เพราะเขาไม่เข้าใจ
จากเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้นในวงกว้างจนสำนักข่าวต่างๆได้หยิบยกไปนำเสนอ นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะทำงานต้องตั้งโต๊ะแถลงถึงแนวทางการบริหารจัดการหาดอย่างยั่งยืนพร้อมชี้แจงกรณีเจ้าหน้าที่ห้ามนักท่องเที่ยววางเตียงบนชายหาดว่าเป็นมาตรการที่ต้องเดินหน้าทุกฝ่ายไม่มีเจตนาให้นักท่องเที่ยวเดือดร้อนแต่ต้องทำเพื่อความถูกต้องโดยยืนกรานแนวทางเดิมคือต้องไม่มีเตียงบนหาดทรายทุกแห่งเพราะสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมาย
เราก็ได้จัดพื้นที่ ให้เขาจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ใช้ร่มในบริเวณเฉพาะนี้นะครับ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้อะไรได้บ้างครับ ร่มได้ เบาะได้ ผ้าปูได้ เสื่อได้ครับ นี่คือในบริเวณพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้เกิดความชัดเจน ถามว่าแล้วนอกจากเหนือจากพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถัดออกไปเนี่ยเขาใช้อะไรได้บ้าง นะครับ เขาสามารถใช้เบาะ ใช้ผ้าปู ใช้เสื่อได้ครับ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้ร่ม ให้ใช้ร่มในบริเวณที่เป็น พื้นที่เฉพาะเท่านั้นนะครับ ถามว่า มีเตียงไหม ทั้งหาดทั้งหมด เราไม่อนุญาตให้ใช้เตียงนะครับ เราไม่อนุญาตให้ใช้เตียง ชัดเจนแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ก็เพื่อให้เกิดการอะไรคำทำไมครับ มีคำถามว่าทำไม เพราะว่าการใช้อนุญาตให้ใช้เตียงอาจจะหมิ่นเหม่นะครับต่อการที่จะจับจองหรืออาจจะหมิ่นเหม่ต่อการที่จะกระทำผิดกฎหมายได้ตลอดเวลานะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นและประการสำคัญที่สุดพอมีเตียงแล้วก็จะเริ่มจับจองก็จะเริ่มเรียงกันเป็นระยะระยะซึ่งก็จะขัดวัตถุประสงค์ของการจัดระเบียบชายหาดให้เป็นที่เรียบร้อย
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยังได้กล่าวถึงแนวทางการจัดระเบียบชายหาดของจังหวัดภูเก็ตว่าได้แบ่งออกเป็นสามระยะ คือ หนึ่ง ระยะมาตรการทางกฎหมายจัดระเบียบ สอง ระยะการบริหารจัดการชายหาด สาม ระยะสถาปนาบริหารจัดการชายหาดอย่างยั่งยืน โดยขณะนี้ได้ดำเนินการเข้าสู่ระยะที่สอง คือระยะการบริหารจัดการชายหาด ซึ่งแบ่งเป็นการดำเนินการในสามอย่างคือ หนึ่ง การวางแบบแผนให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย สอง การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ และ สาม คือการจัดหาพื้นที่พิเศษเพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว
วันนี้นะครับผมได้ขอให้เน้นการประชาสัมพันธ์ ผมได้ตั้งท่านรองพันลบเนี่ยทำเอกสารประชาสัมพันธ์อย่างน้อยสี่ภาษาครับ คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษารัสเซีย แล้วก็ภาษาจีนนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการชายหาด ท่านฟังคำผมให้ดีนะครับ และให้ผู้ประกอบการโรงแรม สื่อสารกับนักท่องเที่ยวให้เข้าใจการปฏิบัติ คือหมายความว่าเราต้องสื่อสารเขาตั้งแต่ต้นตอนะครับ ต้นตอนักท่องเที่ยวทุกคนต้องพักในโรงแรมใช่ไหมครับ เราก็ให้เขารู้กติกากันตั้งแต่ในโรงแรมเลย เป็น regulation ของเรา ผมเชื่อว่าเขาจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าในบ้านในเมืองเขาเนี่ย ฝรั่งมังค่าเนี่ย พูดถึงกฎหมายแล้วเขากฎหมายบังคับใช้กฎหมายเข้มแข็งนะครับ เขาไม่ทำผิดอะไรหรอกครับท่าน ผมเชื่อว่าเขาจะเข้าใจในกติกาของพวกเรา
สำหรับระยะที่สามในการสถาปนาจัดการหาดอย่างยั่งยืน จะมีการจัดตั้งอาสาสมัครพิทักษ์หาด กำกับดูแลโดยท้องถิ่น นำรายงานการแก้ปัญหา ก่อนนำเข้าสรุปในที่ประชุมประจำเดือน อีกแนวทางในขณะนี้ให้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต เข้ามาช่วยดูรายละเอียดและร่วมประเมินการดำเนินการ อีกทั้งยังมีการจัดประกวดชายหาด บริหารจัดการที่ดีพิจารณาโดยใช้หลักสะอาด สบายและสะดวก และสิ่งสุดท้ายคือการออกเป็นเทศบัญญัติของแต่ละท้องถิ่น เพื่อกำกับดูแลไม่ให้มีการบุกรุกชายหาด ด้านนายสุธีทองแย้มรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ซึ่งรับผิดชอบดูแลพื้นที่ชายหาดในอำเภอกระทู้ กล่าวว่าชายหาดป่าตองนั้นแบ่งออกเป็นสามจุด โดยห้ามผู้ประกอบการที่ได้รับสิทธิ์ปักร่มออกนอกแนวเขตที่กำหนดซึ่งก็ได้รับความร่วมมือที่ดี แต่ที่เป็นปัญหาคือช่องว่างที่อยู่นอกจุดกำหนด มีนักท่องเที่ยวซื้อร่มมาปักเอง ทั้งยังซื้อเตียงมาวาง เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปห้ามจึงเกิดปัญหาขึ้น
เมื่อเรากำหนดจุด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มีผู้มาเช่าร่มไปไปปักตรง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็มีบางจุดในระหว่างจุดที่กำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรากระจายอยู่อย่าง เริ่มแรกเนี่ยเรากระจายอยู่ สาม จุดที่หาดป่าตองนะครับ ที่หาดกำมะลาก็ สาม จุดนะครับ แต่ระหว่างจุด สาม จุดเนี่ยที่เป็นช่องว่างเนี่ยนักท่องเที่ยวมาปุ๊บก็จะ ไม่ทราบนะฮะ ก็จะพอเห็นว่าไม่มีร่มกลางในชายหาดเหมือนแต่ก่อน ก็ไปเอาร่มมาเอง แล้วก็ไปเอา เตียงมาเองนะครับ ก็มาวางอยู่นอกกำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็พูดคุยกันว่าเราจะทำยังไงที่จะแก้ไขปัญหาพวกนี้ให้อยู่ในกำหนด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เน้นไปที่การประชาสัมพันธ์ โดยให้ทางทางท่านนายกเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยทำป้ายประชาสัมพันธ์นะแต่ระหว่างที่การจะทำป้ายประชาสัมพันธ์ทำอะไรเนี่ยความความเคยชินก็เริ่มกลับมา มันก็ดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น
ขณะที่อีกสองหน่วยงานซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างทัพเรือภาคที่สามและตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตก็เห็นด้วยและพร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายจังหวัดที่ให้พื้นที่ชายหาดทุกแห่งไม่มีร่มชายหาดปักนอกจุดโซนนิ่งและไม่มีเตียงชายหาดเช่นในอดีต
ทางทัพเรือภาคที่สามกองทัพเรือเองก็ได้ยึดถือการปฏิบัติตามนโยบายของคสช.แล้วก็นโยบายของกองทัพเรือ ก็ยืนยันว่าทางทัพเรือภาคที่สามเนี่ยก็จะใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่มอบให้ในปัจจุบันเนี่ยให้การสนับสนุนตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ชี้แจงให้ทราบไปในเบื้องต้นแล้วทุกประการครับ
เราได้ดำเนินการยึดถือแนวทาง ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็นโยบายของทางคสช.แล้วก็แนวนโยบายของทางท่านผู้ว่าการจังหวัดภูเก็ตมาตลอดเวลา ซึ่งการดำเนินการในส่วนนั้นในระยะเริ่มต้นคือการจัดระเบียบ ก็มีการดำเนินคดีกับทางผู้ที่บุกรุกยึดถือครอบครองชายหาด แล้วก็เอาหาดไปขายเนี่ยดำเนินการมาเป็นระยะระยะ แล้วก็สำนวนส่งพนักงานอัยการสั่งฟ้องไปส่วนหนึ่งแล้ว อีกส่วนหนึ่งกำลังดำเนินการสำหรับสภ.ต่างๆ ซึ่งก็มีกระทู้กระลนเชิงทะเลเป็นต้น ถ้าถามต่อว่าเราเคยจับนักท่องเที่ยวไหม ยืนยันว่าตั้งแต่เริ่มมาจนกระทั่งขณะนี้ไม่เคยมีการจับนักท่องเที่ยวเลย ก็ขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็ต้องการที่จะรักษาทรัพยากรธรรมชาติหาดให้กับชาวภูเก็ต ให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะเยียวยาธรรมชาติครับ ขอยืนยันตรงนี้ครับผม
อย่างไรก็ตามถึงแม้ทั้งสองฝ่ายระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนยังคงมองในมุมที่แตกต่างกันแต่ก็เชื่อว่าทางออกของปัญหาทั้งหมดจะต้องให้ความถูกต้องเป็นตัวตั้งเพื่อไม่ให้สิ่งที่ร่วมทำกันมาต้องสูญเปล่า ทีมข่าวอันดามันทีวี รายงาน เชื่อเหลือเกินครับว่าปัญหาจะสามารถแก้ไขได้นั้น ทั้งสองฝ่ายควรจะร่วมสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยว อาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้าง แต่ก็เชื่อว่าวันหนึ่ง นักท่องเที่ยวจะเข้าใจ และกลับมาท่องเที่ยวบนชายหาดที่มีความเป็นสาธารณะมากยิ่งขึ้น ในสัปดาห์นี้เราจะงดช่วงทันข่าวอันดามัน เพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศงานตรุษจีนที่เรานำมาฝากครับ
抛开那烦和恼哟，迎接那新春的一年新气象哟。恭喜呀恭喜你，一年更比那一年好。柴米油盐不用愁，心想嘛事有成哟。恭喜呀恭喜你，今年要比那去年好。祝福大家新年快乐，乐呀嘛乐淘淘哟。今年会更好啊，今年会更好，幸福就在身边绕。恭喜呀恭喜你，一年要比那一年好。金银财宝不重要，只要那身体好哟。恭喜呀恭喜你，今年要比那去年好。祝福大家新年快乐，脸上嘛微微笑哟。今年会更好呀，今年会更好，快乐就在身边绕。情侣们，情侣们不争吵，不争吵，相爱到白头乐淘淘，相爱到白头乐淘淘。这么样的心愿少呀嘛少不了。新的一年好，新的一年好，真心嘛乐逍遥。抛开那烦和恼哟，迎接那新春的一年新气象。